สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้องเคียนแล้วจิ๊กบอลนั่นนะ วันนี้น้องเคียนจะมา
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่โบนะคะกับพี่เคนะวันนี้เราทั้งสองคนจะมาทำอะไรกันครับ
แทมแทมแทม
เอ้า
แทมแทมแท
แทมแทมแท ม
ม
นี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีรถหรูนะคะสีแดงนะทุกคนคือของน้องโบนัสนะคะแล้วก็มีรถวิบากสีน้ำเงินนะคะของ พี่เคนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าระหว่างรถวิบากแล้วก็รถสปอร์ตหรูของโบนัสนะของใครนะคะจะเป็นคนชนะเดี๋ยววันนี้เราจะแข่ง กันว่าใครจะเร็วกว่ากันแล้วก็เราจะแข่งกระโดดนะทุกคน
ทุกคน เป็นคนเลย
อ่ะโอเคตอนนี้นะคะ
นี่
ครั้งแรกนะรันแรกนะทุกคนเราจะแข่งกัน เป็นขึ้นสะพานขึ้นเนินนะโอเคป่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทดสอบความแรงเงี้ย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบการขึ้นสะพานนะคะตอนนี้นะคะพ่อได้ทำสะพานเนินแล้วเนาะโอเคไหมเดี๋ยวเราจะให้ โบนัสนะคะแล้วก็พี่เคนะคะขึ้นบนเนินตรงนี้แล้วก็กระโดดลงทางนี้นะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าใครจะขึ้นสะพานได้สำเร็จโอเคไหมทุกคนพร้อมไหมครับ โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะใครพร้อมมาเลยมาเลย ใครจะเป็นคนกระโดดขึ้นเนินก่อนครับ พี่เคนะคะขอเป็นคนกระโดดขึ้นเนินก่อนพี่เคถ้าพี่เคพร้อมแล้ว Ready go โอ้ เอา <laughs> ทุกคนเกียร์คุณพี่บอกว่าให้ขึ้นเนินไม่ใช่เหรอเกียร์มั่วนะอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวรถของเกียร์ตีลังกาไปแล้วนะทุกคนนี่จะได้เปล่านะรอดูนะรอดูนะ มาเลยโอเค พี่เกียร์ขึ้นเนินผ่านไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูตาคิวของโบนัสกันนะโอเคต่อไปนะคะเป็นตาของจิกโบนัสนะ พี่โบพร้อมไหมครับ
One,
พี่โบพร้อมไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้ว
one, two, three, let it go.
ว้าวทุกคนรถโบนัสทำไมมันพุ่งพรวดมาอย่างนี้เลยอะตกถนนไปแล้วนะตอนนี้นะเอาพี่เคียร์ก็มาแล้วเอาพี่โบถอยหลังหน่อยพี่โบถอยหลังหน่อยครับโว้โว้ย โอ้ยเป็นจรวดไปเลยนะ เมื่อกี้เราได้ทำการกระโดดเหินสะพานกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เอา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 ทุกคนทุกคนทุกคนมีรถปีนสะพาน มีรถปีนสะพาน มีรถปีนสะพานพี่เคอาจะพยายามขับขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งเหรอครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่เคอาเก่งมากเลยขับขึ้นสะพานไปนู่นแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่โบขับขึ้นสะพานอีกดูดิพี่โบทำได้ปะครับ พี่โบทำได้ปะครับ พี่โบครับ พี่โบพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วก็ไปเลย อุ้ย เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้รถหรูเฟอร์รารี่แล้วก็รถวิบากของพี่เคอานะได้ชนกันตุ้มเลยนะเมื่อกี้ทุกคน
ใช่เพราะว่า
นี่อ่ะแล้วโบนัสอ่ะรีบหนีไปอย่างไวเลย
ทุกคนเมื่อกี้เพราะว่าน้องจะเอารถคันนู้นไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อใช่ปะครับแล้วพี่เคอาขับกลับมาโบนัสชนตุ้มเลยใช่ปะ
ก็แล้ว ใช่แล้วเคียก็เดินมาแล้วและพี่บอกก็วิ่งวัวอย่างไวแบบนี้
บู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 ตุ้มอย่างนี้เลยใช่ปะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้พี่โบโดดเหินสะพานดูนะอ่ะพี่โบพร้อมยัง พร้อมแล้วก็ ready
Go!
go ว้าว หูยทุกคนแรงมากเลยแรงมากเลย โห ดูสิรถพี่โบอ่ะเอ้ยโบ ล้อหลุดอีกแล้ว
คนเนี้ยดูดิ
รถโบนัสล้อหลุดอีกแล้วทุกคนต้องเอาเข้าศูนย์ซ่อมอีกแล้วนะนี่ตอนนี้รถของโบล้อหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ การแข่งขันรถของเราผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะพี่โบ
ไม่
อ่ะพี่โบบอกทุกคนก่อนครับ
ฝากพี่เพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มัน
ให้ใครครับ
ทำไมนักด้วย
ให้โบนัสด้วยแล้วก็พี่เคอาด้วยนะคะ
กับพี่เค แล้วก็กดกิ่งกิ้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 งกดกิ่งกิ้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 งกดกิ่งกิ้งกิ้ง
โอเคพี่โบบ๊ายบายก่อน จุ๊บ